สวัสดีครับพบกับภานุพงศ์นะครับผม หลายๆคนนะครับอาจจะปวดหัวกับการจัดรูปแบบรายงานนะครับเดี๋ยวหน้าเลื่อนเดี๋ยวสารบัญไม่ตรงนะครับเดี๋ยวหัวข้อมันเว้นวรรคผิดมันอะไรนะครับวันนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะครับแนวทางในการจัดรูปแบบรายงานนะครับให้มันสะดวกสบายแล้วมันถูกต้องนะครับมันจะได้ไม่กินเวลาเวลาเราทำงานนะครับจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะครับงานของเราก็จะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยววิธีการทำจะทำยังไงนะครับวันนี้ผมมีไฟล์ตัวอย่างเดี๋ยวลองมาทำดูด้วยกันเลยนะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับวิธีการจัดรูปแบบรายงานนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมมีไฟล์รายงานที่ผมเตรียมไว้นะครับผมจะเปิดไฟล์รายงานขึ้นมาก่อนอันนี้เป็นข้อมูลผมเตรียมมาละนะครับก่อนอื่นเลยนะครับก่อนที่เราจะทำด้านในของรายงานนะครับเราจะมาตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนนะครับ ซึ่งผมได้หาข้อมูลมาละนะครับคือตัวนี้นะครับการจัดระยะขอบนะครับ วิธีการตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับไปที่เมนู เค้าโครงนะครับระยะขอบ ระยะขอบ กำหนดเองนะครับ จากนั้นเราจะได้หน้าต่างตั้งค่าหน้ากระดาษขึ้นมานะครับ มาดูครับกั้นหน้าก็คือด้านซ้ายนะครับ สามจุดหนึ่งเจ็ด สามจุดหนึ่งเจ็ด นะครับต่อไปกั้นหลัง สองจุดห้า ก็คือด้านขวานะครับ สองจุดห้า สองจุดห้า ด้านบน สามจุด ด้านบน ผมให้เป็นสามนะครับ สามจุดศูนย์ ด้านล่าง สองจุดห้า โอเค เมื่อได้การตั้งค่าเสร็จแล้วนะครับให้คลิกตกลงนะครับ โอเคตอนนี้เราปรับขนาดของหน้ากระดาษเรียบร้อยแล้วนะครับย้อนขึ้นมาครับในส่วนของหน้าปกนะครับ อ่าหน้าปกการทำรายงานนะครับหน้าปกจะแบ่งออกเป็นสี่ส่วนนะครับส่วนที่หนึ่งก็คือชื่อของรายงานนะครับ ส่วนที่สองผู้จัดทำส่วนที่สามเสนอใครส่วนที่สี่บ่งบอกเกี่ยวกับรายงานฉบับนี้ว่าทำเพื่ออะไรนะครับ มาดูครับส่วนที่หนึ่ง เดี๋ยวจะขออนุญาตเปลี่ยนฟอนต์ทั้งหมดนะครับเป็นฟอนต์ของทางราชการก่อนนะครับโดยการกด คอนโทรล เอ นะครับมาที่หน้าแรกนะครับ มาเลือกฟอนต์นะครับไทยสารบัญนิวนะครับ เป็นขนาดสิบหก เป็นสีดำอัตโนมัตินะครับโอเคเรามาดูครับส่วนที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ส่วนนี้นะครับผมจะจัดให้อยู่ใน กึ่งกลางหน้ากระดาษนะครับ เป็นตัวหนา นะครับ อ่ หัว ชื่อรายงานนะครับขนาด เป็นยี่สิบสองนะครับ ผู้จัดทำนะครับ ผมจะเพิ่มไปอีกหนึ่งบรรทัดนะครับ มันจะได้ดูเนื้อหาเยอะๆนะครับผู้ จัดทำ ปึ๊บส่วนที่สองเสร็จแล้วนะครับส่วนที่สองส่วนที่สามนะครับ ให้เป็น นะครับขนาดยี่สิบสองนะครับ ยี่สิบสองโอเค เสนอใครนะครับไปนะครับโอเคส่วนที่สี่ บ่งบอกถึงรายงานนะครับโอเคอาจจะให้ดูภาพรวมนะครับ โอเคอันนี้คือหนึ่งหน้ากระดาษนะครับ อ่ะ ระยะห่างนะครับสี่ช่องเนี่ยควรที่จะเป็นเท่าๆกันนะครับอ่า ถ้าตรงไหนตรงนี้มันว่างนะครับ อาจจะเพิ่มรูปภาพได้นะครับอันนี้คือในส่วนของหน้าจออ่าหน้าขออภัยครับหน้าปกนะครับ มาดูครับต่อครับ หน้าปกเสร็จแล้วนะครับ รายงานควรมีหน้าปกมีข้ามหน้าปกรองนะครับคำนำหน้าถัดไปคำนำนะครับก่อนที่เราจะขึ้นบรรทัดใหม่นะครับให้เรากด Control Enter โอเค มันจะเป็นการแบ่งส่วนแบ่งหน้านะครับที่นี้ดียังไงนะครับสมมุติว่า ผมไปแก้ไขหน้าของหน้าปกเนี่ยเสร็จแล้วไฟล์มันเคลื่อน ตัวอักษรมันเคลื่อนตัวหนังสือมันเคลื่อนนะครับมันจะไม่ไปกระทบหน้าคำนำนะครับ วิธีการดูก็คือ ลองมากดที่ปุ่มพายตรงนี้ดูนะครับ เห็นไหมครับ มันจะบอกนะครับว่ามีการ enter ตอนไหนมีการเคาะตอนไหนนะครับอันนี้ตัวแบ่งหน้าเห็นไหมครับ เห็นนะครับ เดี๋ยวจะปิดตัวพายนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะงงนะครับอ่ะ จากนั้นผมจะเอาคำนำขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับคำนำคำนำเป็นหัวข้อใหญ่นะครับจัดอยู่ตรงกลางขนาด ยี่สิบ point นะครับ อ่า เราจะมาดูวิธีการกำหนดหัวเรื่องนะครับอ่าผมจะคุมดำก่อนเสร็จแล้วไปกำหนดหัวเรื่องหนึ่ง นะครับคลิกขวา นะครับปรับเปลี่ยน อ่าคำนำนะครับหัวเรื่องหนึ่ง อ่ามาดูครับเป็นแบบอักษรสารบัญนิวนะครับขนาดยี่สิบตัวหนา ตัวหนาเสร็จแล้วสีดำอัตโนมัตินะครับ จัดให้อยู่กึ่งกลาง เห็นไหมครับ อัปเดตอัตโนมัตินะครับเสร็จแล้วกดตกลง เราได้ละคำนำนะครับ ถัดจากคำนำมานะครับเป็นเนื้อหาคำนำนะครับ ผมได้จัดเตรียมไว้แล้วนะครับโอเค คำนำรายงานเล่มนี้หนึ่งวรรคนะครับคำนำตรงนี้หนึ่งวรรค กดแถบหนึ่งครั้งนะครับตรงนี้ก็แถบหนึ่งครั้งนะครับการเว้นช่องไฟนะครับ ควรจะเคาะแค่เคาะเดียวนะครับแต่อันนี้มันเป็นการจัดแบบกระจายนะครับวิธีการจัดแบบกระจายก็คือด้านหลังเนี่ยมันจะเท่ากันแบบนี้นะครับให้คุมดำนะครับเสร็จแล้วมากดตรงนี้ครับ กระจายแบบไทย อ่าเห็นไหมครับ ผู้จัดทำโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปครับสารบัญ Control Control Enter อ่ามาหน้าใหม่ละสารบัญ สารบัญ เป็นหัวข้อใหญ่ นะครับเป็นหัวเรื่องหนึ่งเมื่อกี้เราตั้งค่าไว้เสร็จแล้วใช่ไหมครับอ่าคุมดำมากดตรงนี้ครับหัวเรื่องหนึ่งเห็นไหมครับมันจะปรับให้โดยอัตโนมัตินะครับ สารบัญผมจะเว้นไว้นะครับเว้นไว้ใส่ทีหลังนะครับ จากนั้นนะครับขึ้นหน้าใหม่นะครับ Control Enter มามาถึงเรื่องเนื้อหา เนื้อหาตรงนี้เป็นหัวข้อใหญ่คุมดำนะครับกดหัวเรื่องหนึ่ง โอเค อ่านี้จะเป็นส่วนของเนื้อหาจริงๆละ เนื้อหาจริงๆนะครับจะขนาด สิบหก point นะครับ แถบหนึ่งครั้งอันนี้เป็นส่วนของเนื้อหานะครับ เมื่อกี้มีหัวข้อใหญ่หรือหัวเรื่องหนึ่งละอันนี้จะเป็น หัวเรื่องสองนะครับเดี๋ยวเนี่ยมันจะลิงก์ไปตรงหน้าสารบัญนะครับ ตรงนี้ผมจะให้เป็นหัวเรื่องสองนะครับส่วนประกอบของรายงานนะครับผมจะคุมดำหัวเรื่องสองกดหนึ่งครั้งเสร็จแล้วคลิกขวา ปรับเปลี่ยน โอเค อ่าหัวเรื่องสอง อ่าแบบอักษรครับสารบัญนิว ขนาด สิบแปดนะครับ อ่าตัวหนา สี ดำอัตโนมัติ นะครับ อัปเดตอัตโนมัตินะครับเสร็จแล้วกดตกลง โอเคได้ละ อันนี้คือส่วนของเนื้อหาส่วนประกอบของรายงานปึ๊บปึ๊บนะครับอันนี้จะเป็นเนื้อหาย่อยนะครับผมจะแถบเข้ามา แล้วผมจะใส่ สัญลักษณ์หน้าหัวข้อในกรณีที่มันเป็นข้อมูลย่อยๆแล้วเรียงต่อกันมานะครับ กดหนึ่งครั้ง เลือกสัญลักษณ์ครับ การใช้สัญลักษณ์ในรายงานนะครับถ้าใช้ลูกศรแบบนี้ก็ลูกศรแบบนี้ทั้งฉบับนะครับผม ไม่ข้างหน้าเป็นลูกศรด้านหลังๆมาเป็นจุดเป็นอะไรแบบนี้ไม่เอานะครับ ต่อไปครับ หัวข้อย่อยที่สองนะครับการจัดระยะขอบนะครับคุมดำเสร็จแล้วเป็นหัวเรื่องสอง นะครับ ตรงนี้ผมจะวรรคเข้าไปนะครับคุมดำกดแท็บ นะครับ แค่นี้พออ่าอันที่สามครับ รูปแบบปก รูปแบบปกนะครับคลุมดำ หัวเรื่องสอง แถบเข้าไป นะครับ ปกประกอบด้วยดังต่อไปนี้อ่าผมจะขึ้น บรรทัดใหม่ตรงนี้นะครับ หา enter ปกตินะครับ โอเค จากนั้น สี่ ส่วนประกอบของรายงานคลุมดำนะครับ เป็นหัวเรื่องสองอ่าเห็นไหมครับข้อที่สี่จะมีเริ่มมีหัวข้อย่อยมาละนะครับ อ่าหัวข้อย่อยตรงนี้ผมจะให้เป็น สี่จุดหนึ่ง นะครับ สี่ สี่จุดหนึ่ง นะครับเคาะหนึ่งครั้ง อ่าตรงนี้จะเป็นหัวข้อย่อยนะครับผมจะคุมดำนะครับ หัวข้อหัวข้อเรื่องสามนะครับกดหนึ่งครั้ง นะครับคลิกขวาปรับเปลี่ยนนะครับมาตั้งค่าครับ หัวข้อเรื่องสามนะครับไทยสารบัญ ขนาดสิบหกนะครับสิบหกตัวหนา สีดำอัตโนมัติ อัปเดตอัตโนมัติเสร็จแล้วกดปุ่มตกลงโอเคเห็นไหมครับ หัวข้อย่อยของสี่นะครับผมจะแท็บเข้าไปหนึ่งครั้งอ่า อันนี้ก็จัดนะครับ สี่จุดสอง อ่าคุมครับ หัวเรื่องสาม อ่าตรงนี้แท็บเข้าไป แท็บใหม่นะครับ สามครั้ง ประกอบด้วยอ่าเห็นไหมครับอ่าอันนี้ อ่านี้เห็นไหมครับหัวข้อ อันนี้ต้องใส่สัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ เราใช้อันนี้ตั้งแต่แรกอ่าแท็บเข้าไป โอเคอ่า ต่อไปครับ อันนี้มันเป็นส่วนของตรงนี้ สารบัญ ส่วนของตรงนี้ โอเคอ่ะ ต่อไป สี่จุดสอง สี่ สี่จุดสอง เอ้ย สี่จุดสาม ขออภัยครับ อ่ะ แท็บเข้าไป หัวเรื่องสามนะครับ หัวเรื่องสามอ่า แท็บ จัดแท็บครับโอเคอ่ะต่อไปครับ ขึ้นหัวข้อใหม่นะครับ ตรงนี้หลักการเขียนรายงานทางวิชาการ คลุมดำนะครับเป็นหัวเรื่องสอง เห็นไหมครับ จากนั้นตรงนี้เป็นหัวข้อย่อยของหัวเรื่องสองนะครับ ตรงนี้ก็ต้องเป็นหัวเรื่องสาม หัวเรื่องสามนะครับแท็บเข้ามาหนึ่งครั้ง Control Z นะครับอิทนะครับอ่า ซื้อดังต่อไปนี้อ่า อ่าความจริงอันนี้ต้องเป็น ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ห้าจุดหนึ่ง อ่าโอเค อันนี้ผมจะให้เป็นนะครับ เว้นวรรคหนึ่งครั้งนะครับเสร็จแล้วใส่หมายเลขข้อนะครับ แบบนี้ อ่า delete ขึ้นมานะครับ ตรงนี้จะเป็นแบบนี้นะครับ อ่า enter ลงมานะครับจะขึ้นสัญลักษณ์ใหม่นะครับ enter ลงมาขึ้นสัญลักษณ์ใหม่นะครับ enter ลงมาขึ้นสัญลักษณ์ใหม่ โอเคอ่ะเสร็จแล้วอันนี้เป็นหัวข้อย่อยที่สองนะครับ สองนะครับอ่ะ delete ขึ้นมา อ่าส่วนประกอบปึ๊บปึ๊บอันนี้ผมไม่ใส่ละนะครับ อ่า enter มา อันนี้คือเนื้อหาเดียวกันนะครับ ปึ๊บ อ่าอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ อันนี้จบเนื้อหาของหลักการเขียน ห้าจุดหนึ่ง นะครับ ต่อไป ห้าจุดสอง ครับ อ่า ห้าจุดสอง นะครับ เป็นหัวข้อย่อยหัวเรื่องสามอ่า เข้ามาหนึ่งแถบ Control Z นะครับอ่ะ Enter ก่อน เข้ามาหนึ่งแถบ นะครับเสร็จแล้วกดปุ่ม delete ให้บรรทัดข้างใต้เนี่ยดันขึ้นมานะครับ โอเคอันนี้ เป็นหัวข้อย่อยของ ห้าจุดสอง นะครับ อันนี้มันจะต้องเป็นสัญลักษณ์นะครับ สัญลักษณ์ จนถึง ตรงนี้โอเค ห้าจุดสาม อ่าเสร็จแล้วนะครับอ่ะ ต่อนะครับหัวข้อย่อยที่ หัวเรื่องสองของข้อหกคลุมดำนะครับหัวเรื่องสอง อ่า เสร็จแล้วหมดละนะครับ เอกสารมีทั้งหมด นะครับเก้าหน้านะครับเดี๋ยวเราจะทำสารบัญอัตโนมัติเดี๋ยวเราจะทำ บรรณานุกรมอัตโนมัตินะครับอ่ะ วิธีการทำบรรณานุกรมอัตโนมัตินะครับอ่า อันนี้สิ้นสุดละ ผมจะ Control Enter ครับ เพื่อขึ้นหน้าใหม่นะครับ เสร็จแล้วเป็น บรรณานุกรมเป็นหัวข้อเรื่องหนึ่งนะครับ คือมีขนาด สิบแปด point คลุมดำครับ บรรณานุกรมคือ ส่วนอ้างอิงนะครับ ว่าข้อมูลที่เราทำรายงานเนี่ย เราเอามาจากที่ไหน จากหนังสือเล่มไหน มาจากเว็บไซต์ไหน องค์กรไหน ใครเป็นคนเขียน คนแต่งนะครับ วิธีการสร้างบรรณานุกรมอัตโนมัตินะครับ มาที่เมนูอ้างอิงครับ ตรงนี้นะครับ อ่า เสร็จแล้วเลือกคำสั่งนะครับ จัดการแหล่งข้อมูล คลิกหนึ่งครั้ง อันนี้บรรณานุกรมยังไม่มีนะครับ เราจะเริ่มสร้างใหม่นะครับ ให้มาคลิกคำว่าใหม่ตรงนี้ คลิกหนึ่งครั้งอ่าชนิดของแหล่งข้อมูลเอามาจากที่ไหนนะครับ ผมเอามาจากเว็บไซต์ ผมก็เลือกเว็บไซต์นะครับ ผู้สร้างอ่ามาดูครับผู้สร้างคือใครนะครับ ยุวดีนะครับ ยุวดี อันนี้คือผู้เขียนบล็อกอันนี้นะครับอ่าคลุมดำ Control C กลับมาที่ Word นะครับ ผู้สร้าง Control V ยุวดี ชื่อของเว็บเพจ นะครับ มาดูครับ ชื่อของเว็บเพจคือด้านบนนะครับ เว็บเพจหลายๆ หน้ารวมกันเป็นเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์จะประกอบด้วยเว็บเพจหลายๆ หน้าหนึ่งหน้าเนี่ยเขาเรียกว่าหนึ่ง หนึ่งเพจนะครับ หลายๆ เพจรวมกันเป็นเว็บไซต์นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ ชื่อเว็บเพจก็คือชื่อเว็บเพจจะอยู่ตรงมุมบนนะครับ วิธีการเขียนรายงานฉบับสมบูรณ์ ที่การเขียน รายงาน ฉบับ สมบูรณ์ อ่าโอเค ชื่อของเว็บไซต์นะครับ ต่อไป เว็บไซต์นี้คือเว็บไซต์ mthai เห็นไหมครับ .com Ctrl C กลับมาที่ Word นะครับ Ctrl V อ่า mthai dot com จากนั้นเป็นวันเดือนปีที่เราทำการสืบค้นนะครับอ่าผมจะเอาเป็นวันนี้เลย อ่าก่อนอื่นนะครับ ไปเปลี่ยนค่าภาษาก่อนนะครับ ภาษาตรงมุมตรงนี้เป็นภาษาไทยนะครับ อ่าจากนั้นก็พิมพ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สองห้าหกสาม เดือนหก วันนี้วันที่เจ็ด ยู อาร์ แอล นะครับไป copy ยู อาร์ แอล มาครับ อ่า ยู อาร์ แอล คือส่วนหัวด้านบนตรงนี้อ่าคลิกตรงช่อง ยู อาร์ แอล เสร็จแล้วคลุมดำครับ Ctrl C กลับมาที่ Word ครับ Ctrl V อ่า เมื่อเราใส่รายละเอียดของแหล่งที่มาของข้อมูลเนี่ยครบแล้วนะครับ กดตกลงครับ สังเกตเห็นไหมครับ เราจะได้มาหนึ่งละหนึ่งบรรณานุกรมละเพิ่มใหม่อีกครับ ผมจะลองเพิ่มสักสองอันนะครับ ผู้สร้าง อันนี้นะครับ อาจารย์นันทิดาบุญพรหม Ctrl C เป็นอาจารย์จากราชภัฏที่หนึ่งนะครับ ผู้สร้าง Ctrl V จากนั้นชื่อเว็บเพจนะครับ รูปแบบการเขียนรายงาน รูป รูปแบบ การเขียน รายงานโอเค จากนั้น ชื่อเว็บไซต์ครับ มันเป็นบล็อกจาก WordPress นะครับผมจะก๊อป WordPress มา wordpress ดอท คอม นะครับ Ctrl C กลับมาที่ Word นะครับ Ctrl V วันเดือนปีที่สืบค้นนะครับ เหมือนเดิมครับ กลับไปเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก่อนนะครับ สองห้าหกสาม เดือน หกวันที่เจ็ด ยู อาร์ แอล ของแหล่งข้อมูลนะครับ คือตัวนี้เป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ด้วยนะครับ Ctrl C กลับมาที่ Word Ctrl V โอเคอ่ะตรวจสอบข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วค่อยกดตกลงนะครับ บรรณานุกรมนะครับ สอง สองที่นะครับ เสร็จแล้วผมจะกดปิด สังเกตดูนะครับ รายการต้นแบบฝั่งซ้ายกับรายการปัจจุบันเนี่ย มันจะต้องมีทั้งสองฝั่ง ถ้าฝั่งปัจจุบันไม่มีนะครับ ให้คลิกเลือก แล้วกดคัดลอกให้มาอยู่อีกหนึ่งฝั่งนะครับเสร็จแล้วกดปิดครับ วิธีการนำบรรณานุกรมอัตโนมัติที่เราสร้างเนี่ยมาแทรกนะครับ ไปที่ เมนูการอ้างอิงนะครับ จากนั้นมาที่บรรณานุกรมคำสั่งบรรณานุกรมตรงนี้ กดสามเหลี่ยม กดสามเหลี่ยมเสร็จแล้วเลือกแบบนะครับว่าเราต้องการบรรณานุกรมแบบไหนนะครับ แต่ผมไม่เลือกนะครับ ผมจะเลือกแทรกบรรณานุกรมเลยนะครับ แทรกอ่ามาละนะครับ บรรณานุกรมที่ถูกต้องนะครับ เห็นไหมครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่าต่อไปนะครับ เสร็จละกลับขึ้นไปครับ ต่อไปเราจะมาทำ สารบัญอัตโนมัตินะครับ อ่าหน้าสารบัญอ่าโอเคมาละ ปกติเนี่ยเวลาเราทำสารบัญเราก็จะพิมพ์แล้วไปดูเลขหน้าแล้วก็มาพิมพ์ใช่ไหมครับอ่าอันนี้ง่ายกว่านะครับต่อไปเราจะใส่เลขหน้านะครับใส่เลขหน้าเสร็จเราได้เลขหน้าเสร็จแล้วเราจะลิงก์มาเป็นสารบัญนะครับ อ่ามาดูครับ วิธีการใส่เลขหน้านะครับมาที่เมนูแทรกครับ อ่า เสร็จแล้ว มาที่เมนูอ่ามาที่คำสั่งหมายเลขหน้าตรงนี้นะครับกดหนึ่งครั้ง นะครับอ่าหมายเลขหน้านะครับผมจะเอาเป็น ด้าน บน บนซ้ายอ่าบนขวานะครับกดหนึ่งครั้ง อ่าโอเคมาละ มันจะขึ้นมาตรงหัวกระดาษนะครับอ่ะมาดูครับปก ปกเป็นหน้าหนึ่ง สารบัญหน้าสามแบบนี้ใช่ไหมครับแบบเนี้ยมันเป็นปัญหานะครับอ่าช่วงที่ผมทำรายงานใหม่ๆเนี่ยผมก็เกิดปัญหานี้นะครับวิธีการนะครับเราต้องแยกส่วนนะครับอ่าส่วนที่หนึ่งแบ่งเสร็จแล้วนะครับคำนำนะครับเป็นส่วนที่สอง ถึงหน้าสารบัญนะครับ อ่าคลิกสุดท้ายของหน้าสารบัญนะครับเสร็จแล้ว มาที่ เค้าโครงครับ ตัวแบ่ง แบ่งเป็นหน้าถัดไปนะครับ แบ่งเป็นหน้าถัดไปเนื้อหาขึ้นมาครับหน้าแรกกดพายดู แบ่งส่วนเป็นหน้าถัดไปโอเค วิธีการตรวจสอบนะครับดับเบิลคลิกหัวกระดาษ เห็นไหมครับหัวกระดาษส่วนที่หนึ่ง เลื่อนลงมาดูนะครับหัวกระดาษส่วนที่สองเห็นไหมครับ คลิกที่หัวกระดาษส่วนที่สองคลิกขวาแก้ไข จัดรูปแบบหมายเลขหน้านะครับกอไก่ขอไข่เริ่มต้นที่กอไก่นะครับ เริ่มต้นที่กอไก่เสร็จแล้วกดตกลงเห็นไหมครับ อ่ากอไก่เห็นไหม ขอไข่เป็นสารบัญนะครับ อ่ากลับมาดูครับที่ หน้าปกนะครับลบออกเลยนะครับ อ่าดับเบิลคลิกหนึ่งครั้ง หน้าปกไม่มีนะครับคำนำเป็นหน้ากอนะครับ สารบัญเป็นหน้าขออ่า มาดูครับเนื้อหา นะครับ ดับเบิลคลิกหัวกระดาษครับ อ่า ลิงก์กับส่วนก่อนหน้าเอาออก อ่าเสร็จแล้วคลิกขวา จัดรูปแบบหมายเลขหน้า นะครับหนึ่ง สอง สาม เริ่มที่หนึ่ง เสร็จแล้วกดตกลง ดับเบิลคลิกข้างนอกหนึ่งครั้ง เห็นไหมครับเนื้อหาก็เนื้อหาก็จะเริ่มจากหน้าหนึ่ง หน้าสองอ่าไปเรื่อยๆนะครับอันเนี้ยเราจัดหมายเลขหน้าเสร็จแล้วนะครับส่วนสุดท้ายมาจัดสารบัญมาที่เมนูการอ้างอิงครับ มาที่สารบัญครับ คลิกสามเหลี่ยมครับ สารบัญกำหนดเองนะครับ มาดูครับ เราจะได้หน้าสารบัญกำหนดเองเนี่ยที่ผมเลือกเป็นหัวหัวเรื่องหนึ่งหัวเรื่องสองหัวเรื่องสามเมื่อกี้นะครับ เส้นแถบโยงอันนี้ผมไม่เอานะครับเอาออกมีหมายเลขหน้าจัดหมายเลขชิดขวา โอเค สามระดับ จากนั้นกดตกลงครับ เห็นไหมครับคำนำหน้ากอสารบัญหน้าขอ เนื้อหาเริ่มจากหน้าหนึ่งเห็นไหมครับอันนี้คือ วิธีการสร้างสารบัญอัตโนมัตินะครับ จนมาถึงบรรณานุกรมเสร็จแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ยังขาดในส่วนของการทำสารบัญรูปภาพนะครับสารบัญตารางนะครับเดี๋ยวผมจะทำในคลิปถัดไปนะครับสำหรับการจัดรูปแบบรายงานนะครับคลิปนี้วันนี้ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับใครที่สงสัยในเรื่องไหนเกี่ยวกับการจัดรูปแบบรายงานนะครับสามารถโพสต์ ถามได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมจะเข้ามาตอบให้อย่างรวดเร็วทันใจนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาร่วมศึกษาด้วยกันขอกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับสวัสดีครับ